สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็จะมาไก๋หน้อยนะครับ จะเข้ามาอยุธยานะครับ จะมาหาตกป๋าสวายนะครับ บ่ได้เข้ามาเมินแล้วนะครับ จะลองไปแอ่วผ่อตี้เกยมาตกนะครับ บ่ฮู้ว่าจะเข้าได้ก่อนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าน้ำขึ้นนักนะครับ บ่ฮู้เขาจะเอากำแพงกั้นน้ำขึ้นหรือยังนะครับ นะครับ ไปรอติดตามรับชมกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านเข้าตัวเมืองมาแล้วนะครับ อยุธยานะครับ อันนี้ก็เป็นศาลากลางเก่านะครับ แต่ว่าย้ายไปอยู่ทางสายเอเชียแล้วนะครับ อันนี้บ่ได้ใจ๊แล้วนะครับ อนุสรณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ศาลากลางเก่าอยุธยา อันนี้ก็เป็นมหาลัย แต่ก่อนสมัยก่อนผมมาเฮียนอยู่นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังมหาลัยนะครับ ตอนมาเฮียนอยู่นี่ 4 ปี๋นะครับ รับปริญญาอยู่นี่นะครับ ครับ นี่จะมาซื้อเหยื่อตกปลานะครับ ปกติจะมาซื้อต้นนี้นะครับ เป็นของบังมัดนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ร้านเหยื่อตกปลา จะใจ๊แป้งโรตีนะครับ อันนี้เป็นโรตี เขาจะใจ๊แป้งโรตีไปตกนะครับ ปลาสวายนะครับ มาแล้วนะครับ มาถึงที่ตกแล้วนะครับ มีจ่องนักข่าวมาทำข่าวอยู่นะครับ นี่จะเริ่มเอาดินมาลงแล้วนะครับ ดินลงแล้วก็รถก็ลงบ่ได้นะครับ ทำกำแพงแล้วก็เอาดินมาลงซ้ำแหมกำนะครับ ผมก็แปลกงึดแหละ กู้ปี๋กู้ปี๋นะครับ เอาดินมาลง มาดูกันครับ จะลงรถได้กันนะครับ โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำยังนักเลยนะครับ กู้ปี๋ผมจะนั่งอยู่ลุ่มปุ้นนะครับ ตกนะครับ อันนี้มันขึ้นมาปอจะถึงขอบปูนขอบสะพานนี่แล้วนะครับ บ้านลายมันก็น่าจะเข้าบ้านเลยนะครับ เขาบ่กั้นนะครับ ตังหลายบ่ให้จะท่วมเลยนะครับ เขาบ่กั้นนะครับ โอ้ บ่ฮู้จะจอมได้กันนะครับ เดี๋ยวลองวางเขาสักไม้กันนะครับ ครับ เหยื่อตี้ใจ๊วันนี้ก็เป็นแป้งโรตีนะครับ อันนี้ก็ซื้อมากิโลละ 60 บาทนะครับ เป็นแต่ก่อนในกิโล 25 นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ จนมาถึงโลละ 60 นะครับ นี่เป็นบางเจ้านะครับ ราคาถูกจี้นะครับ บางเจ้าแปงนะครับ ใส่ลังโฟมไว้นะครับ ใส่อุ่นๆ ไว้ ครับ วิธีเยียะ ปั้นเป๋นก้อนตี้นะครับ จ่อมป๋าเจ้าพระยานะครับ ฤดูน้ำหลากนะครับ ก็จะใจ๊แป้งโรตี บางคนก็ใจ๊ขนมปังนะครับ ใจ๊ขนมปังแผ่นนะครับ จ่อมนะครับ แต่ผมถนัดโรตีมากกว่านะครับ ตัดก้อม ก้อมตี้นะครับ เสร็จแล้วก็ร้อยเป๋นมาลัยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าร้อยมาลัยนะครับ ยาวๆ ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ร้อยเข้ากับสายเบ็ดกำนะครับ โอ้ ลงไปเลยนะครับ ขอสุดท้ายก็ฝั่งขอน้อยนะครับ กั๋นป๋าระแวงนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ร้อยมาลัยนะครับ มาครับ มารอติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ครับ อันนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นเอานะครับ ว่าจะได้บ่ได้นะครับ แต่ก็บ่ฮู้จะได้อยู่เหมือนกั๋นนะครับ อันนี้เขาก่ำลังก่อสร้างกั๋นแหมนะครับ ลองผ่อสักกำนะครับ เพราะว่าตี๋ไปเนี่ยเหยื่อมันเข้าข้างนะครับ ข้างๆ เป๋นไอ้ปลาโคนะครับ เป๋นปลากระไม้นะครับ ตี๋ไปเนี่ยเหยื่อน่าจะหวั่นกระไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูสักกำนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปตี้ใหม่ดีกว่านะครับ น้ำนักขนาดครับ มาจะน่ากลัวนะครับ ปีนี้นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอีกครั้งนะครับ ก็เมื่อกี้ไปตกตรงโน้นนะครับ ตรงที่ไปตกเมื่อเช้า แต่มันตกบ่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ น้ำมันขึ้นนักนะครับ แล้วเวลาเขาตีเหยื่อลงไปเนี่ยเหยื่อมันปัดเข้าทางข้างนะครับ แล้วก็ทางข้าง ส่วนมากมันจะเป็นไอ้ปลามายาลาบต้นไม้มันนักนะครับ ตีไปก็ติดตีไปก็ติดนะครับ เลยย้ายมาตีไม้นะครับ อันนี้ก็ตีไม้ บ่ถือก็ว่าไม้นะครับ ตีเก่าสมัยก่อนๆมาจอมนะครับ แต่ก็บ่ได้เข้ามาเมินแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นไม้แฮมตี้นะครับ สมัยก่อนเป็นป่าฮกๆนะครับ มาเดียวเขามาทำมาเป็นตีเปิดร้านไอ้ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปแอวไอ้วัดชัยวัฒนารามในนี่นะครับ วัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้เขาก็มาจอดรถ ที่ ลานจอดรถเปิ้นนะครับกระจายค่าจอดรถให้เปิ้นนะครับ30 บาทนะครับ แล้วก็มาจอมป่าเลยนะครับ แล้วก็ดูในสวนเปิ้นนะครับเปิ้นเนี้ยปลูกกระมงก็ไม่ ปอๆกับบ้านผมด้วยนะครับ คนมักปลูกนะครับ ก็มะคุมมะเขือนะครับ ใบกระพงกะเพรานะครับ ปอๆกับบ้านผมด้วยนะครับ อันนี้ ใบอะไรก็ มะปีนแขก นะครับ ก็จะใครครบหมดนะครับ คนมักปลูกนะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นด้วยกันนะครับว่าจะได้บ่ได้นะครับนี่น้ำขึ้นนักนะครับ ปกติอยู่ลุ่มมันนะครับ2-3บันไดนะครับ อันนี้มันจะขึ้นมาบันไดบนสุดเลยนะครับเนี่ย ครับมารอรุ่นพอนะครับ ครับบ่ได้ปลาก็ปุ่นนะครับ มาฟักมาต้นไอ้เปิ้นนะครับ ขอซื้อต่อไปแกง มาฟักจัดงามนะครับ อยู่ใกล้น้ำนะครับปลูกอย่างกระงามนะครับ มาแอวพอกันนะครับ กี้ก็ถามเจ้าของเปิ้นว่ามาได้นะครับ มาจอมป่านะครับ แต่ว่าต้องเสียค่าจอดรถให้เปิ้นนะครับ กันละ30 บาทนะครับ สวยงามครับร่มรื่นนะครับ ปุ่นก็น่าจะเป็นไอ้ กรมประมงท่าเรือเขานะครับ น้ำยังแห้งนะครับ ตีออกไปไก่บ่ได้นะครับ ตีไปไก่มันปัดเข้าข้างหมดนะครับขนาดผมใจตะกัวใหญ่นะครับ ไอ้นี่น่าจะ100 กรัมเลยนะครับลูกใหญ่เลยนะครับ น้ำหนักที่เป็นนาทีท้องของหมู่เรือเลยนะครับ เพราะว่าเวลาลากเนี่ยน้ำมันหนักมันบ่เปลืองน้ำมันนะครับเวลาเรือลาก ดูครับไปอย่างเร็วเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยไว้ดึงนะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับชะลอความเร็วนะครับ ไปแล้วครับ เนี่ยคันนี้ขึ้นนะครับคันนี้ขึ้นจะนักน้อยนะครับ แล้วก็ตามน้ำขึ้นนะครับ อันนี้เรือเปล่านะครับ ได้สักกันนะครับ ออกไปจอมป่านะครับพยามะนะครับ เดี๋ยวรอเราไว้ให้หนึ่งวันนี้นะครับ2636นะครับ
ขออนุญาตลงมาดูน้ำหน่อย ได้มั้งยัง
หาไม่ได้ครับ จะกลับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ
ครับ ยังขึ้น
โอ้
เหลือเยอะอยู่
ยังเหลือเยอะ
ถ้าไม่ปล่อยเพิ่มแล้ว
เออ แต่ตอนนี้มันมีทางระบายไปที่อื่นนะ
ครับ
ทางไปอะไรเขาทางแม่น้ำน้อยอะไรนะ
น้ำน้อย
ผมก็พูดแต่
ครับ
ว่าไอ้ทาง เนี่ยทางราชการเขาบอกว่า เขาทำไประบายไปทางแม่น้ำน้อย
ก็รอนู่นเสร็จนะโครงการ ที่ลอกคลองใหม่
ก็ นี่มีครบเลยนะ ยาวเลย
ตกปลาเล่นๆไปครับมันหยุด
โอ้ เออดีสบายใจเดียวอยู่กับสายน้ำ
ครับ ต้องไปวุ่นวายกับใคร
ใช่
ปลาเล่น
นี่เป็นออฟฟิศเลยเหรอครับเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ครับผมมาตกร้านเขานี่ครับ ร้านเขาข้างนอก
อ๋อ เขาก็ ไม่ได้เป็นเจ้าของตรงนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าทำไว้เพื่อ มา
เจ้าของครับ
อ๋อ
แต่เขาก็ทำให้ตกปลาหรอก
เหรอ
ลูกชายเขาชอบไง
อ๋อก็ดีเลยถ้าเหมาะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ร่มรื่นดีด้วย
เลยทำให้ลูกชายเขาตก ครับ
ก็ยัง
ไม่น่าท่วม
ก็คิดว่าไม่น่าท่วมนะ
ครับ
ทีเนี้ยอย่างเก่งก็มาท่วมมาอีกชั้นล่างเนี่ยนะ
เยอะกว่าปีที่แล้วก็เยอะอยู่แต่ว่าดูแล้วทรงๆตัวไม่ท่วม
เออ มัน มันไม่รอการระบายเท่าไหร่อะเนอะ
ครับ
ไม่ท่วมแบบ ขังอ่ะ
โอ้คราวที่แล้วนั่นปิดอั้นกันไว้
อืม
พอมันมาเยอะๆท่วมหมด
นี่ ถ่ายวิดีโอไว้เหรอครับ
ครับ ทำช่องครับ
ทำช่องอะไรอ่ะ
YouTube ตกปลาเนี่ยครับ
เออยูทูบตกปลา
แต่ตกปลา
เก่งนะ แล้ว ต้องบรรยายอะไรไหม
มีครับ
มีนะ
ครับมีบรรยายไปตกตรงนู้นตรงนี้
อ๋อ
ใช้เหยื่ออะไรตกยังไง
อ๋อ
ได้ไปแล้วก็ไปทำกิน
ได้ปลาแล้ว โชว์ด้วยใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ก็แล้วไปของธรรมชาติ
อ่า ใช่เดี๋ยวนี้ เขาเรียกอาหารเสือ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แล้ว
ครับของในน้ำ
เราไม่นะ เคยได้ใหญ่ๆไหมกี่กิโล
ได้อยู่ครับ4-5 โลนะครับ
อ๋อครับตัวไม่เบานะ400-500
สมัยก่อนนั้นได้ใหญ่ๆบ่อย
อืม
เดี๋ยวนี้ปลาไม่ค่อยโตครับโตไม่ค่อยทัน
ไม่ค่อยมี ไม่ทันคนกินเยอะ
กินด้วยแล้วก็วิธีการจับอะไรมันทันสมัยขึ้น
ใช่มัน เรียกว่าปลาก็งงนะ
ครับ
ไปไหนไม่ถูก
ทั้งข่ายทั้งอะไรมันทั้งเยอะ
ใช่
เยอะ
บางคนช็อตเลยนะ
ครับใช่
แอบช็อตอ่ะ
โตไม่ทันนะ กุ้งเนี่ยเมื่อก่อนก็ตกได้ดีนะ
เออ
เดี๋ยวนี้หายหมด ที่เขาเอายาโรยกันครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็ลอยเต็ม ลองหาตกปลากดเล่นกัน
เมื่อก่อนพี่ชายผม เขาก็ชอบ ถอดแหหาปลาตกปลาเนี่ย คนก็เรียกอะไร คนที่มีอะไรกับปลาเนี่ยนะมันฉมังนะ เออ ก็ได้อยู่เรื่อยอ่ะมีอยู่วันหนึ่งเขาขับเรือเนี่ยเรือเข็มเนี่ย
ครับ
ปลามันกระโดดขึ้นเรือให้อ่ะ โอ้ยตัวเริ่มเลยอ่ะ
เออที่ข่าวมันอ่ะ
จนขาวเขาเลยนะ
ครับ เดี๋ยวผมไป
มันกระโดดขึ้นมาเฉยเลย
ผมก็บอกเจ้าที่เจ้าทางครับตัวไหนถึงข้าวถึงข้าวก็ให้ติดเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ดีแล้ว คือถ้าตัวไหนเขาหมดอายุก็ขึ้นมา
ให้มันติดเน็ต
ให้มันติดเบ็ดไป
ครับเราไปกินไม่ได้ไป ค้าไปขายไปเล่น
ใช่ เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำลาย แต่ว่าเป็นอาหารเรา ก็เป็นธรรมดานักล่าก็ ผู้ถูกล่าก็ต้องโดน แต่ก็ถ้าถึงคาดก็ ยอมยังไงท่านก็ต้องตายอ่ะ
ไปเที่ยวเล่นนู่นหน่อยเดี๋ยวเสนาบางบานกัน
นะ
ไปเที่ยวดูน้ำดูอะไรเล่นไปด้วย
ดูนะ ออกไปแล้วนะ
ครับผม
มาดูน้ำว่ามันสูงแค่ไหน ก็คงไม่ท่วมเยอะ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านผมอยู่นู่น แถวสี่แยกวรเทพเนี่ย
อ๋อ
ก็เขาไปหาหมอนวด
ครับ ไม่ได้ครับ ครับ มา ป่าบ่แม่พี่น้องมาแอลหอน้ำเล่นๆด้วยนะครับ ป่าบ่ได้นะครับ หมูกินนะครับน้ำป่ามันมีนะครับแต่น้ำมันแห้งนะครับเวลาเขาตีเพชรไปมันเข้าไปในป่าหมดนะครับ ตะกัวหมดไป4-5 เม็ดแล้วนะครับเสียดายตะกัวเดี๋ยวรอไว้น้ำลงหน่อยกันไปมาจอมนะครับ เจ้าของตีเนี่ยก็ใจดีอยู่นะครับให้มาจอมได้เรื่อยๆ ไปเดี๋ยวจะปลาเลาะไปหอปุ่นนะครับ ไปหอไอ้น้ำที่ไอ้เสนาบางบานนะครับว่าน้ำปุ่นเขาจะท่วมหนักพอนะครับเดี๋ยวไปเลาะไปแอลดูด้วยกันนะครับ ครับคลิปนี้ผมไม่นักนะครับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันก็จบคลิปนี้กันนะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม พอกันต่อกันคลิปหน้านะครับ น้ำมันแห้งครับ เวลาตีเบ็ดไปเนี่ยมันเข้าไอ้ ตะกัวมันเข้าไปกล้องก็ไหม้หมดนะครับ เบ็ดพุดหมดครับ เดี๋ยวไป เซาะไปแอวตังบางบานเสนาบางบานนะครับไปแอวคอน้ำนะปุ่นนะครับว่าจะมีอย่างให้ ไอ้คอห้องนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามคลิปด้วยกันนะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบคลิปนี้กันเด้อครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ